สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องน่ารู้กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เอ่อเราจะมาสำรวจแนวคิดที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยจากพุทธพจน์บทหนึ่งชื่อว่าโนสัญญาสูตรค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ พระสูตรนี้เนี่ยมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบหก นะครับ เป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ตอนประทับที่วัดพระเชตวัน
ค่ะ ซึ่งเนื้อหาข้างในเนี่ยให้มุมมองที่อืมน่าทึ่งเกี่ยวกับกลไกในใจเราเลยนะคะ
ใช่ครับ คือท่านอธิบายว่าไอ้สภาวะต่างๆที่เราเจอเนี่ย การรับรู้ ความคิด ความอยาก ความกระวนกระวายใจ หรือแม้แต่การออกไปดิ้นรนหาอะไรต่างๆ เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ มันมีที่มาที่ไป มีลำดับของมัน
ค่ะ ซึ่งลำดับที่ว่านี่ก็เริ่มจากสิ่งที่เรียกว่าธาตุใช่ไหมคะ แล้วก็ไปสู่สัญญา สังกัปปะ ฉันทะ ปริฬาหะ แล้วก็ปริเยสนา เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจลำดับนี้ให้ชัดๆขึ้น
ครับผม แล้วก็ดูว่า เอ๊ะ ความเข้าใจตรงนี้เนี่ย มันจะช่วยให้เรามองประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเราเปลี่ยนไปได้ยังไงบ้าง
แล้วมีจุดหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจเป็นพิเศษเลยคือที่พระสูตรบอกว่าลำดับนี้มันเหมือนเหมือนถนนวันเวย์เหรอคะ สิ่งหนึ่งทำให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งแต่ย้อนกลับไม่ได้ง่าย
ใช่เลยครับครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก เดี๋ยวเรามาค่อยๆ คลี่คลายกันดูนะครับว่ามันมีความหมายลึกๆว่ายังไง
ๆ ได้เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เอ่อลำดับเหตุปัจจัยที่ว่านี้เลย ในพระสูตรบอกว่าความต่างแห่งสัญญาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งธาตุแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง ความต่างแห่งปริเยสนาบังเกิดขึ้นเพราะอาศัยความต่างแห่งปริฬาหะ ช่วยอธิบายแต่ละขั้นแบบเข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมคะธาตุสัญญา สังกัปปะ พวกนี้คืออะไรบ้างคะ
ได้ครับ เอ่อ ถ้าจะให้เห็นภาพรวมเร็วๆนะครับ ธาตุเนี่ยก็เปรียบเหมือนวัตถุดิบตั้งต้นเลยครับ คือองค์ประกอบพื้นฐานของการรับรู้ของเรา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัสทางกาย หรือแม้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราเอง
อ๋อ คือการรับรู้แรกสุดเลยที่เข้ามาทางตาหู จมูก ลิ้น กายใจ
ถูกต้องครับ พอมีธาตุเข้ามาแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปคือสัญญา สัญญาคือการที่เราเอ่อหมายรู้หรือจำได้ในสิ่งที่รับรู้นั้น เช่น อ๋อ นี่คือดอกไม้สีแดงนะ อ๋อ นี่คือเสียงเพลงนี้นะ อะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ จำได้หมายรู้
ครับผม พอจำได้หมายรู้แล้ว ก็มาถึงสังกัปปะ อันนี้คือเริ่มเป็นความคิดละ เป็นความดำริ การปรุงแต่งที่ตามมาหลังจากจำได้ เช่น คิดว่าดอกไม้ดอกนี้สวยจัง เพลงนี้เพราะดี หรืออาจจะคิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นเลยก็ได้
ค่ะ จากความคิดก็ไปสู่ ฉันทะ อันนี้คือความพอใจความอยาก
ใช่ครับ ฉันทะคือความพอใจ ความอยากได้ความปรารถนา หรือในทางกลับกัน ก็อาจจะเป็นความไม่พอใจ ความอยากผลักไสก็ได้เหมือนกันนะครับ ที่มันเกิดจากความคิดหรือสังกัปปะก่อนหน้านั้น
แล้วพอเกิดความอยากหรือไม่พอใจมากๆ ก็
ก็ไม่ถึงปริฬาหะครับ อันเนี้ยคือความรู้สึกที่มันแบบแผดเผาข้างใน ความร้อนใจ ความกระวนกระวายที่มันเกิดจากฉันทะนั่นแหละครับ
อือหือ สุดท้ายทนไม่ไหวก็เลยต้อง
สนาครับ คือการออกไปแสวงหา การดิ้นรนทำอะไรบางอย่าง เพื่อจะตอบสนองความอยากนั้น หรือเพื่อจะหนีจากความไม่พอใจนั้น
โห ฟังดูเป็นเป็นสายพานการผลิตความคิดความรู้สึกเลยนะคะ จากวัตถุดิบคือการรับรู้ธาตุผ่านกระบวนการต่างๆ จนออกมาเป็นการกระทำปริเยสนา แล้วความสำคัญของลำดับที่ว่านี้มันอยู่ตรงไหนล่ะคะ
อืม มันสำคัญมาก ๆ เลยครับ เพราะมันชี้ให้เราเห็นว่าไอ้สภาวะทางจิตที่ดูซับซ้อน แล้วก็มีพลังขับเคลื่อนเรามาก ๆ อย่างความปรารถนาแรงกล้า ฉันทะ หรือความทุกข์ร้อนในใจ ปริฬาหะ หรือการที่เราต้องวิ่งวุ่นแสวงหาอะไรอยู่ตลอดเวลา ปริเยสนาเนี่ย
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ผุดขึ้นมาแบบโดด ๆ หรือเป็นเรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นผลผลิตที่อยู่ปลายทางของกระบวนการที่เริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายกว่านั้นเยอะเลย คือแค่การรับรู้พื้นฐานธาตุกับการจำได้หมายรู้สัญญา
อ๋อ คือมันต้องมีเหตุมาก่อนเสมอ
ใช่ครับ พระสูตรนี้เน้นเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลแบบลูกโซ่เลย แต่ละขั้นเนี่ยมันต้องอาศัยขั้นก่อนหน้ามันถึงจะเกิดขึ้นได้ มันเป็นนกลไกไม่ใช่เรื่องมั่วๆครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ขอย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นนิดนึงค่ะ ไอ้ธาตุที่บอกว่าเป็นวัตถุดิบแรกสุดเนี่ย ในพระสูตรบอกว่าความต่างแห่งธาตุเป็นจุดเริ่มเนี่ย มันคืออะไรได้บ้างคะ ที่ยกตัวอย่างมามีรูปธาตุเอเซตราธรรมธาตุ
ครับคำว่าความต่างแห่งธาตุก็หมายถึงว่ามันมีช่องทางการรับรู้ หรือองค์ประกอบพื้นฐานที่แตกต่างกันไปนะครับ ที่ท่านยกตัวอย่างหลักๆ มาคือรูปธาตุอันนี้ก็คือสิ่งที่เรารับรู้ทางตาหรือรูปธรรมต่างๆ ที่เราเห็นนี่แหละครับ
ค่ะ
ส่วนธรรมธาตุอันนี้จะเกี่ยวกับสิ่งที่รับรู้ผ่านทางใจ หรือพวกนามธรรม เช่นความคิด อารมณ์ ความรู้สึก มโนภาพต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมาในใจเรา
แล้วเครื่องหมายอิลิปซิสหรือปยานร้อยล่ะคะ
อ๋อครับ ตรง ellipsis เนี่ยตามหลักทั่วไปในพุทธศาสนา แล้วก็มักจะหมายรวมถึงธาตุอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับประสาทสัมผัสที่เหลือด้วยครับ ก็คือสัทธธาตุเสียง คันธธาตุกลิ่นรสธาตุรส แล้วก็โผฏฐัพพธาตุสิ่งสัมผัสทางกาย
อ๋อ ก็คือครบเลยทั้งตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ
ใช่ครับ สรุปง่ายๆ ก็คือทุกๆ ช่องทางที่เรารับรู้โลกเนี่ยทั้งจากข้างนอกเข้ามา หรือจากข้างในใจเราเอง ล้วนเป็น ธาตุที่เป็นจุดสตาร์ทของกระบวนการนี้ได้ทั้งหมดเลยครับ
การที่จุดเริ่มต้นมันหลากหลายขนาดนี้ ตั้งแต่แค่เห็นรูป ไปจนถึงแค่นึกอะไรขึ้นมาในใจมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับกลไกทางจิตอันนี้คะ
มันบอกว่ากลไกนี้มันมันครอบคลุมมากๆครับ มันเป็นสากลเลย ไม่ว่า input เริ่มต้นจะเป็นอะไรก็ตาม ปฏิสัมพันธ์แรกสุดที่เรามีกับสิ่งเร้าเนี่ย ไม่ว่าจะเห็นรถสปอร์ตคันงาม รูปธาตุ ได้ยินเสียงคนพูดไม่เข้าหู สัทธธาตุ หรือแค่นั่งนึกถึงเรื่องกังวลใจเก่าๆ ธรรมธาตุ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบตั้งต้นที่จะถูกป้อนเข้าสู่สายพานการผลิตทางความคิดที่เราคุยกันเมื่อกี้ ถ้าไม่มีการรับรู้เริ่มต้นพวกนี้ลำดับถัดๆไปอย่างสัญญา สังกัปปะ มันก็เกิดไม่ได้
แล้วธาตุที่ต่างกันก็คงนำไปสู่ความคิดความรู้สึกที่ต่างกันด้วยใช่
แน่นอนครับ ถ้าต่างกันสัญญาที่เกิดก็ต่าง สังกัปปะที่ตามมาก็ต่าง มันก็แยกสายกันไปตามเหตุปัจจัยเริ่มต้นนั่นแหละครับ
พอเห็นภาพลำดับเหตุปัจจัยกับจุดเริ่มต้นที่มาจากธาตุแล้ว ประเด็นที่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญมากๆอีกอย่างที่พระสูตรเน้นย้ำก็คือเรื่องทิศทางของมันใช่ไหมคะ ที่ว่ามันไม่ย้อนกลับ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นประเด็นที่แบบพลิกมุมมองได้เลยนะ
ค่ะ ที่ท่านตรัสซ้ำๆว่า ความต่างแห่งปริฬาหะบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างแห่งปริเยสนาหามิได้ แล้วก็ไล่ย้อนไปทีละขั้น จนถึงความต่างแห่งธาตุบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยความต่างแห่งสัญญาหามิได้คำว่าหามิได้นี่คือปฏิเสธชัดเจนเลย
ใช่ครับ ชัดเจนมาก การที่ลำดับนี้มันเหมือนถนนวันเวย์คือไหลไปทางเดียวเป็นหลัก จากธาตุสัญญา สังกัปปะ ฉันทะ ปริฬาหะ ปริเยสนา เนี่ยแหละครับ และมันไม่สามารถย้อนกลับในแต่ละขั้นได้ง่ายๆ
ค่ะ
มันมีความหมายในเชิงปฏิบัติที่ลึกซึ้งมากครับ สิ่งนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญเลยว่า เอ๊ะ แล้วเราจะจัดการกับสภาวะทางจิตที่เราไม่ต้องการ อย่างความทุกข์ ความร้อนใจได้ยังไง
มันหมายความว่ายังไงคะที่ว่าย้อนเกิดไม่ได้ สมมติว่าถ้าเรามีความคิดแย่ๆ สังกัปปะ เกิดขึ้น เราจะไปเปลี่ยนความจำสัญญาที่ทำให้เกิดความคิดนั้นไม่ได้หรือยังไงคะ
เอ่อ ประมาณนั้นครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองดูที่ปลายทางของกระบวนการคือปริเยสนา กับขั้นก่อนหน้าคือปริฬาหะ
ค่ะ
พระสูตรบอกว่าความเร่าร้อนเนี้ยมันไม่ได้เกิดเพราะการแสวงหา ปริฬาหะอาศัยปริเยสนาหาไม่ได้ แต่มันกลับกันคือการแสวงหาต่างหากที่มันเกิดขึ้นเพราะมีความเร่าร้อนอยู่ก่อน ปริเยสนาอาศัยปริฬาหะ
อ๋อ
ดังนั้นถ้าเราพยายามจะหยุดความร้อนใจ ด้วยการแค่หยุดพฤติกรรมแสวงหาเฉยๆ เช่น หยุดช้อปปิ้ง หยุดกิน หยุดเที่ยว มันเหมือนกับเราพยายามจะหยุดน้ำท่วม ด้วยการไปวิทน้ำที่ปลายทางนะครับ แต่ไม่ได้ไปอุดรูรั่วที่ต้นทาง
แต่เออบางทีเราก็รู้สึกว่า พอได้ออกไปทำนั่นทำนี่ปริเยสนา แล้วมันก็ช่วยให้หายกระวนกระวายปริฬาหะไปได้เหมือนกันนะคะ อันนี้มันขัดกันไหมคะ หรือว่าการบรรเทาแบบนั้นมันแค่ชั่วคราว
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ใช่ครับ การออกไปแสวงหาเนี่ย เช่นไปหาอะไรอร่อยๆกิน ไปเที่ยว ไปช้อปปิ้ง หรือทำกิจกรรมอะไรที่มันเบี่ยงเบนความสนใจไปเนี่ย มันอาจจะช่วยกลบ หรือบรรเทาความรู้สึกร้อนใจปริฬาหะได้จริง ๆ ครับ แต่มันมักจะเป็นแค่ชั่วคราว
อือฮึ
เหมือนเราได้ยาแก้ปวดนะครับ มันช่วยให้หายปวดแป๊บหนึ่ง แต่ไม่ได้ไปรักษาสาเหตุที่ทำให้ปวด ตามหลักในพระสูตรนี้ ตราบใดที่ฉันทะคือความอยากหรือความไม่พอใจ ซึ่งเป็นเหตุโดยตรงของปริฬาหะมันยังอยู่
ค่ะ
หรือสังกัปปะ คือความคิดปรุงแต่งที่เป็นต้นทางของฉันทะมันยังทำงานอยู่เนี่ย เดี๋ยวความร้อนใจนั้นมันก็จะกลับมาอีก หรืออาจจะเปลี่ยนไปอยากเรื่องอื่นแทน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการจะแก้ที่ต้นตอจริงๆเนี่ย มันต้องย้อนกลับไปจัดการที่โตฉันทะ หรือสังกัปปะ หรืออาจจะลึกไปถึงสัญญาตามลำดับที่พระสูตรท่านชี้ไว้นี่แหละครับ การแก้ที่ปลายเหตุคือปริเยสนาอย่างเดียว มันเลยไม่สามารถดับทุกข์อย่างแท้จริงตามแนวทางนี้
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ เหมือนเราต้องไปแก้ที่ต้นน้ำจริง ๆ ไม่ใช่แค่ปลายน้ำ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพการทำงานของลำดับนี้ชัดขึ้นไปอีก ในข้อ สามสี่เจ็ด พระสูตรก็ได้ยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านยกตัวอย่างการรับรู้สองแบบหลักๆ คือ รูปธาตุธาตุคือรูป กับธรรมธาตุธาตุคือธรรมารมณ์หรือสิ่งที่รู้ได้ทางใจ แล้วท่านก็ไล่ลำดับให้ดูเต็มๆเลย โดยเฉพาะกรณีของธรรมารมณ์ว่า ธรรมธาตุธรรมสัญญา ธรรมสังกัปปะ ธรรมฉันทะ ธรรมปริฬาหะ ธรรมปริเยสนา ซึ่งการได้เห็นหลักการที่เป็นนามธรรมถูกเอามาใช้กับตัวอย่างแบบนี้ ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริง ๆ ครับ
ลองยกตัวอย่างตามลำดับนี้ให้ฟังสักหน่อยได้ไหมคะ เอาเป็นกรณีรูปธาตุก่อนก็ได้ค่ะ
ได้เลยครับ สมมติกรณีรูปธาตุนะครับ เราเห็นรูปธาตุเอ่อโฆษณารถสปอร์ตคันใหม่ในทีวี เราก็จำได้หมายรู้รูปสัญญาว่า อ๋อ นี่รถรุ่นนั้น สวยจังเลย จากนั้นก็เกิดความคิดรูปสังกัปปะ ปรุงแต่งไปว่า โห ถ้าได้ขับคงจะเท่มากเลยนะ ขับสบายแน่ ๆ หรือคิดเปรียบเทียบกับรถคันเก่าที่เรามี พอยิ่งคิดก็ยิ่งเกิดความพอใจอยากได้รูปฉันทะขึ้นมาอย่างแรง
ค่ะ แล้วไงต่อคะ
พอคิดไปคิดมาว่าเรายังซื้อไม่ได้ หรือยังไม่มีเงิน หรือแฟนไม่อนุมัติ ก็เกิดความรู้สึกหงุดหงิด กระวนกระวายใจ ร้อนใจอยากได้มากๆ รูปปริฬาหะ สุดท้ายก็อาจจะเริ่มไปหาข้อมูลราคาในเน็ต ไปดูรถที่โชว์รูม หรือพยายามหาทางเก็บเงินดาวน์รถ รูปปริเยสนา นี่แหละครับ คือกระบวนการที่เกิดจากการเห็นรูปเป็นจุดเริ่มต้น
โห เป็นขั้นเป็นตอนเห็นภาพเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นกรณีธรรมธาตุล่ะคะ คือสิ่งที่เกิดในใจเราเอง เช่นความคิด
ก็เป็นไปในทำนองเดียวกันเป๊ะเลยครับ สมมุติเรานั่งอยู่เฉยๆ แล้วก็นึกถึงธรรมธาตุคำพูดดูแคลนของเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งขึ้นมา เราก็จำได้หมายรู้ธรรมสัญญา ว่าเป็นคำพูดอะไร ใครพูดตอนไหน แล้วก็อาจจะตีความไปว่า เขาต้องไม่ชอบเราแน่ ๆ เลย จากนั้นก็เกิดความคิดปรุงแต่งต่อยอด ธรรมสังกัปปะ เช่นคิดถึงเหตุการณ์อื่น ๆ ที่เขาท่าทางไม่ดีกับเรา คิดว่าทำไมเขาต้องพูดแบบนั้นนะ หรือคิดหาคำพูดโต้ตอบในใจต่างๆ นานา
อือหือ
พอคิดวนไปวนมา ก็เกิดความรู้สึกไม่พอใจ โกรธ น้อยใจ หรืออยากจะเอาชนะ ธรรมฉันทะ ซึ่งกรณีนี้เป็นไปทางลบ ความคิดและความรู้สึกพวกนี้มันก็วนเวียนอยู่ในหัวทำให้ใจร้อนรุ่มอึดอัด ไม่สบายตัวไม่สบายใจ ธรรมปริฬาหะ สุดท้ายเราอาจจะแสดงออกด้วยการไปพูดนินทาเพื่อนคนนั้นให้คนอื่นฟัง หาพวก หรือพยายามหาทางกลั่นแกล้งเขากลับ หรือแค่เก็บกดไว้แล้วหน้าบึ้งใส่เขา ธรรมปริเยสนา จะเห็นว่ากลไกมันเหมือนกันเดะเลย แค่เปลี่ยนสิ่งเร้าเริ่มต้นจากรูปมาเป็นความคิด
เราแทบจะตลอดเวลาจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้างนอก หรือเรื่องในใจเราเอง
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นเหมือนพิมพ์เขียวพื้นฐานของปฏิกิริยาทางจิตของเราเลย และในตัวอย่างเหล่านี้ พระสูตรก็ยังคงกลับมาเน้นย้ำเรื่องความไม่ย้อนกลับเหมือนเดิมนะครับ เช่นในกรณีความคิด ธรรมธาตุท่านก็ย้ำว่า ธรรมปริฬาหะบังเกิดขึ้น เพราะอาศัยธรรมปริเยสนาหามิได้
ค่ะ
คือการที่เราไปนินทาคนอื่น ธรรมปริเยสนาเนี่ย มันไม่ได้เป็นตัวสร้างความร้อนใจ ธรรมปริฬาหะขึ้นมานะ แต่เป็นเพราะเรามีความร้อนใจอยู่ก่อนแล้วตั้งหาก มันถึงได้ผลักดันให้เราต้องไปนินทาหรือทำอะไรสักอย่าง
อ๋อ เข้าใจค่ะ
ดังนั้นการจะดับความร้อนใจได้จริง ๆ ก็ต้องย้อนกลับไปดูที่ความไม่พอใจ ธรรมฉันทะ หรือความคิดปรุงแต่งธรรมสังกัปปะที่เป็นต้นเหตุของมัน
เอาละค่ะ เราก็ได้สำรวจลำดับเหตุปัจจัยอันน่าทึ่งนี้กันมาพอสมควรแล้วนะคะ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรคะ ถ้าจะให้กลั่นเอาแก่นสำคัญที่สุดจากโนสัญญาสูตรนี้สำหรับความเข้าใจในชีวิตประจำวันของเรามันคืออะไรคะ
อืม แก่นสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการที่เราตระหนักว่าประสบการณ์ในใจของเราเนี่ย ทั้งความสุข ความทุกข์ ความอยากได้ ความสงบ หรือความวุ่นวายต่างๆ นานา มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแบบไร้ระเบียบ หรือเป็นเรื่องลี้ลับจับต้องไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นผลลัพธ์ของกระบวนการที่มีเหตุมีผล มีลำดับขั้นตอนที่ต่อเนื่องกันอย่างชัดเจน เริ่มต้นจากการรับรู้พื้นฐานง่ายๆธาตุ แล้วก็ดำเนินไปในทิศทางที่ค่อนข้างแน่นอน คือไม่ย้อนกลับง่ายๆ จนกระทั่งไปสู่การแสดงออกเป็นการกระทำหรือปริเยสนาในที่สุด การเข้าใจแผนผังหรือพิมพ์เขียว การทำงานของจิตใจอันนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญในการเข้าใจตัวเอง
แล้วการเข้าใจแผนผังนี้มันมีประโยชน์หรือช่วยให้เรากระจ่างในเรื่องอะไรได้บ้างคะในทางปฏิบัติ
ประโยชน์หลักๆ เลยนะครับ คือมันช่วยให้เรา เหมือนกับเอ่อวินิจฉัยอาการทางใจของเราได้แม่นยำขึ้น เวลาที่เรารู้สึกทุกข์ร้อน กระวนกระวาย ปริฬาหะ หรือรู้สึกว่าชีวิตมันต้องวิ่งไล่ตามอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลาปริเยสนาเนี่ย
ค่ะ
แทนที่เราจะมองแค่ปลายเหตุ หรือพยายามแก้ด้วยการหาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาทดแทนชั่วคราวไปเรื่อยๆ พระสูตรนี้ชี้ให้เรามองย้อนกลับไปที่ต้นตอที่แท้จริงของมัน ในลำดับก่อนหน้านั้นว่า เอ๊ะ ไอความร้อนใจตอนนี้มันเกิดจากความอยากฉันทะแบบไหนกันแน่ หรือมันถูกขับเคลื่อนด้วยความคิดปรุงแต่ง สังกัปปะชุดใดอยู่ หรือมันเกี่ยวพันกับการจำได้หมายรู้สัญญาเรื่องอะไรกันนะ
เหมือนกับว่าถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจ แทนที่จะกินยาแก้ปวดอย่างเดียว เราควรจะหาสาเหตุให้เจอ ว่าทำไมถึงปวด เพื่อจะได้รักษาที่ต้นเหตุจริง
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้ดีมาก การทำความเข้าใจโนสัญญาสูตรก็เหมือนกับการที่เราได้แผนที่มาดูเส้นทางการทำงานของจิตใจทำให้เราเห็นว่าความทุกข์หรือความอยากหรือความวุ่นวายที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้น มันมีรากมาจากไหนในกระบวนการนี้
ๆ ค่ะ
การตระหนักรู้ในลำดับเหตุปัจจัยนี้ มันจึงเป็นเหมือนแสงสว่างที่ช่วยให้เราเริ่มเห็นทางออกจากวงจรของความทุกข์ได้ หรืออย่างน้อยที่สุดก็เข้าใจมันอย่างแจ่มแจ้งขึ้น ไม่ใช่ต่อสู้กับมันแบบมืดมืดบอดบอดๆอีกต่อไป
ขอบคุณมากค่ะ เป็นการอธิบายที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์ได้ชัดเจนมากๆเลยค่ะ สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะคะ สิ่งที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้จากโนสัญญาสูตรก็คือ ธรรมชาติของการเกิดขึ้นของสภาวะทางจิตต่างๆ ตั้งแต่สัญญาการจำได้หมายรู้ สังกัปปะความคิด ฉันทะความพอใจอยาก ปริฬาหะความเร่าร้อน ไปจนถึงปริเยสนาการแสวงหา
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นผลที่สืบเนื่องมาจากธาตุหรือการรับรู้พื้นฐานของเรา และที่สำคัญคือลำดับการเกิดนี้มันมีทิศทางที่ชัดเจนคือ ไหลจากต้นไปปลาย และไม่ย้อนกลับโดยง่ายนั่นเอง
ครับผม และพอเราเข้าใจกลไกการเกิดขึ้นของความอยาก ความเร่าร้อน และการแสวงหาตามลำดับที่พระสูตรท่านชี้แนะไว้อย่างนี้แล้วเนี่ยเอ่อมันก็อาจจะชวนให้เราเกิดคำถามที่ลึกซึ้งต่อไปได้อีกนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าหากว่านี่คือเส้นทางของการก่อตัวขึ้นของสภาวะเหล่านี้แล้วเนี่ย มันพอจะบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับเส้นทางแห่งการดับไปของมันได้บ้างไหม หรือว่าการเข้าใจลำดับเหตุปัจจัยฝั่งเกิดนี้ มันอาจจะส่องทางให้เห็นวิธีการที่คนเราจะสามารถค่อยๆคคลาย หรือหลุดพ้นออกจากความแผดเผาของปริฬาหะ และวงจรการแสวงหาที่ไม่รู้จบของปริเยสนา ที่มันสร้างขึ้นมาได้บ้างหรือไม่
โอ้โห เป็นคำถามทิ้งท้ายที่กระตุ้นความคิดได้ดีจริง ๆ ค่ะ ก็คงต้องฝากให้ท่านผู้ฟังไปลองขบคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางสำรวจแนวคิดอันลึกซึ้งจากโนสัญญาสูตรไปกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ